สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาสุ่ม Random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นในหัวข้อเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึงหรือว่าคนคุยก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ บอกผ่านไพ่ทีนะคะว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ ใต้สำรับเป็นอัศวินเหรียญนะคะธาตุราศีนะคะ มีเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุดินนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกเลยนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ1ดาบ6ไม้2ใบแรก เขาชอบความคิดของคุณค่ะ คุณเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา เขาชอบมากๆเลย เขาชอบความตรงไปตรงมาของคุณ คุณมีความเป็นผู้นำนะคะ กล้าแสดงออก และทำให้เขารู้สึกเหมือนคุณคือคนที่พิเศษ แล้วก็ เขาภูมิใจมากๆที่ได้คุยกับคุณนะคะ ภูมิใจที่มีคุณนะคะ เขาชอบ คุณแบบ ในความสดใสของคุณด้วยนะคะ ชอบความเป็นตัวเอง ชอบที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ อิสระ ดูอิสระ ดูสนุกสนาน แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น จริงใจนะคะ เวลาอยู่กับคุณเขารู้สึกเหมือนได้รับ แรงกระตุ้นหรือเหมือนได้รีเซ็ตตัวเองเพื่อที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันนะคะ คุณมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดกับเขามากๆนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ เป็นคนที่เขามองว่ามีแรงบันดาลใจนะคะ เหมือนคุณสองคนเนี่ย เหมือนคุณอะมีแสงส่องออกจากตัว คือมีออร่าที่ดึงดูดเขา มีความมั่นใจนะคะ ในแบบที่ทำให้เขาหลงมากๆนะคะ แล้วมันมีอัศวินถ้วยบวกกับ Magician เนี่ย เขาชอบที่ คุณมีเสน่ห์ทางอารมณ์นะคะ อย่างเช่นเป็นคนที่โรแมนติก นะคะ เป็นคนแบบบางทีก็หวาน บางทีก็ขี้เล่นได้นะคะ แล้วก็มีอะไรที่น่าค้นหาอยู่ตลอดเวลาด้วย บางทีคุณอาจไม่ได้ทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยค่ะ หรือยังไม่ได้เข้ากับเขาได้ทุกอย่าง แต่เขากลับชอบความเป็นธรรมชาติของคุณมากๆเลย ที่มันดูไม่ปรุงแต่ง มันดูไม่เฟก มันดูจริงใจนะคะ เขาชอบตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็มองว่า คุณคือ คนที่สามารถ คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่เขาสามารถที่จะค่อยๆเดินไปด้วยกัน และสร้างความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันได้นะคะ แบบที่ไม่ได้รีบไม่เร่งนะคะ แต่มั่นคงแล้วก็เชื่อใจได้นะคะ ถ้าพูด กันตรงๆก็คือเขาทั้งชอบทั้งหลง นะคะ ทั้งรู้สึกว่าคุณน่ะมีคุณค่ามากๆสำหรับเขาเลยนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณก็คือตามนี้เลยนะคะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย ตามหน้าไพ่นะคะ เป็นต่างชาติ เป็นคนไกลนะคะ ต่างวัฒนธรรมนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Fool Magician The Star มันเป็นไพ่ของสากลเลยนะคะ มันบ่งบอกถึงว่าเป็นคนต่างชาติได้สูงนะคะ แล้วก็ เป็นคนต่างถิ่น ต่างวัฒนธรรมนะคะ ต่างแดนนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเป็นเพื่อนต่างชาติ คุณก็จะเจอในที่ทำงาน ในคลาสเรียนได้นะคะ เริ่มต้นจากการคุยนะคะ จากการคุยกันจากเพื่อนก่อนนะคะ แล้วถ้าเป็นคนไทยก็จะมีสไตล์ที่มันเป็นอินเตอร์นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารกับต่างประเทศได้บ่อยนะคะ มันจะเป็นลักษณะถ้าเป็นคนไทยนะคะ มันจะดูต่างจากคนรอบตัวทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสไตล์แต่งตัว สไตล์การแต่งตัวของเขามันจะดูเป็นอินเตอร์นะคะ ถ้าเป็นคนไทยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะไปได้ไกลมากๆนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ แต่ว่าก็ต้องใจเย็นนะคะ เพราะว่าคุณสองคน มีความเป็นคู่กันนะคะ มีทั้งพลังงานที่เป็นคู่ที่มาเยียวยารักษาหรือว่าเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มันมีJustice บวกกับอัศวินเหรียญเนี่ย มันสื่อถึง ความสัมพันธ์ที่มีพื้นฐานความมั่นคง เป็นคู่ที่สามารถที่จะจริงจัง แล้วก็อยู่กันแบบ แฟร์ๆได้นะคะ แล้วความเป็นคู่อีกอย่างหนึ่งของคุณสองคนนะคะ คือ The Fool กับ Magician เนี่ย มันเป็นคู่ที่ต่างคนต่างทำให้ ต่างคนต่างทำให้โลกของอีกฝ่ายเนี่ยเปิดกว้างขึ้นนะคะ เหมือนเข้ามาเปลี่ยนมุมมองในชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ และมีความเป็นคู่ที่มีแรงดึงดูดนะคะ มีแรงบันดาลใจให้กันสูงมากๆเลยนะคะ คุณสองคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปนะคะ แต่มันมีพลังงานที่สอนให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้เติบโตนะคะ เข้าใจความรักที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ง่ายเพราะมีอุปสรรค ทางด้านความคิดนะคะ ระยะทางระยะห่างนะคะ อาจจะทำให้คิดไปเอง อาจจะทำให้คิดไปไกล เพราะด้วยระยะทางที่มันไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าเจอหน้ากันได้ตลอดนะคะ ส่วนใหญ่จะสื่อสารผ่านออนไลน์นะคะ มันมีความต่างทางวัฒนธรรม แต่ถ้าทั้งสองคน จริงจังจริงใจนะคะ ก็ ความสัมพันธ์นี้จะไปได้ไกลถึงขั้นเป็นคู่แท้ได้เลยนะคะ เพราะมีความเป็นคู่กันสูงมากๆนะคะ ก็ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคน เขาชอบอะไรในตัวคุณก็ตามนี้เลยค่ะ เขาชอบที่คุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูด พูดตรงตรงไปตรงมาน่ารักสดใส นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ